สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ ชาแนล คุณเน่งคุณเมย์ บรรทุกเหล็กใส่รถตู้นี่เลยเหรอ โอ้
เมื่อกี้เห็นขาขา
ขนเหล็กใส่รถคันนี้ โอ้โห ความสามารถพิเศษ
รถตู้ขนเหล็กเลยเหรอพี่เมย์
นี่ เอารถตู้ขนเหล็ก
เมื่อวานก็ขนประตูหน้าต่างมานะวันก่อน
โอ
พับเบาะเหรอ
้
ก็ไม่ได้พับไว้แบบนี้แหละ แล้วก็เสยไปเสยมา
ดูซิเนี่ย
ไก่ไปไก่มาเลย
เมื่อกี้เห็นขาพี่หนิงกระเดี่ยวกระเดี่ยวพี่หนิงทำอะไรนะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังกระเดวอยู่
พี่หนิงยังอยู่ไหมคะ
<laughs>
โอ้โห รถนี้สารพัดประโยชน์จริงๆนะคะพี่น้อง
ใช่ ที่มันจะมาได้
ไม่คิดว่าจะเอามาได้
ไม่คิดเลยว่าจะเอามาได้ อ๋อ
อะไรเอ่ย
พัดลมดูดอากาศ
พัดลมดูดอากาศ
มันอับคิดว่าถ้าไม่มี
รถขนเหล็ก
พี่เน่งเฉลยได้หรือยังว่าห้องตรงเนี้ยทำอะไรอ่ะ
ผมก็เอาไว้เออ เหมือนเป็นอ่าอะไร เป็นศูนย์ข้อมูลทั่วไปนี่แหละเอาไว้พักอะไรวะเนี่ย
มีหนังสือมีอันนี้ให้อ่านด้วยใช่ไหม
ศูนย์ข้อมูล
โอ้ คิดง่ายๆว่าเป็นห้องแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
หนูก็สงสัย
เป็นห้องติดต่อสอบถาม
เป็นห้องพักธรรมดา
นี่นะคะ
ถ้าใครมีอะไรก็มาติดต่อสอบถามได้
แต่จะมีคนหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ย
แต่ว่าถ้ามีห้องหนังสือก็ดีนะ
พัดลมดูด เอาไว้มุม มุมข้างใน
เราก็ยังสงสัยนะคะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
เอาไว้มุมมัน มุมก็ได้ เอาไว้ดูดอากาศ มุมในเนาะ
นี่เพิ่นขนเหล็กอันนี้มา
เป็น พัดลมดูดอากาศเบอร์สิบครับสิบนิ้ว
ไว้มุมข้างหลัง
ข้างหลังเนาะ
พี่เน่งเอาร่มมาตั้ง
อย่ากางร่มให้ช่างเดี๋ยวฝนไม่ตก
โอ้โห
อ๋อมันต้องมีตัวนั่น
ดูแลช่างดีมากนะคะทุกคน
ตัวล็อก ตัวล็อก
คนจ้างมีความสุข คนถูกจ้างก็มีความสุข
เนี่ยพอยกไปปุ๊บแดดออกเลยอ่ะเอาไว้ตรงนี้มัน มันต้องกางไว้ข้างนอก แล้วปิดประตูรถ
หนูเห็น พี่เหน่ง เลี้ยงทีมช่างดีมากเลยเมื่อวานนี้
ฮะ
หันมาก็จะเห็นอะไรนะ อะไรนะเมื่อวานก็มาขายอะไรนะ
โรตีเหรอ
โรตี อืม เห็นอะไรพี่หนิงก็จะโบกมานะคะทีมช่างทีมนี้ไม่มีอดนะคะ
ไอ้อ้วนอยู่ด้วยกัน
อืม
ให้อ้วนไปพร้อมกับพวกเรา
จะได้เป็น
ตอนบ่ายก็มีขึ้นอยู่
หนึ่งเดียวกัน
เหล็กอันนี้เอามาทำอะไรคะพี่เมย์
ให้อ้วนไปด้วยกัน
ไม่รู้
มันน่าจะมาเสียบ
ไอ้ไอ้ที่เสียบข้างบนน่ะเหรอ
มันไม่พอ
นี่นะคะทุกคนไม่เกินความสามารถพี่เหน่งเอามา ขนไปขนมาแล้วก็เอาขึ้นรถ
อืมนี่ไงเอารถคันนี้แหละค่ะขนเหล็ก อย่างเท่เลย
รถขนเหล็ก
<laughs>
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
นี่ รถขนเหล็ก
เอาทิ้ง
<laughs>
แสดงว่าในรถก็มี
อ้าว นี่แล้วความเมื่อเช้านะแม่มาบอก เขาพังลงแล้ว ตั้งตั้งตั้งสองคันสามแถว
ฮะ จะไปแล้วบอก จะไปแล้วบอกคุณเอง ยังสตาร์ทรถไว้เฉยใช่ไหม
มัน มันร้อนเออ
หนูนึกว่าจะไปหนูจะถอยรถเบนซ์หนูนะมันเกะกะ
ร้อน
บอสคุณไปเป็นเวทีไหนเนี่ย
<laughs> ไม่เอาเดี๋ยวหนูจะตก นี่เขาเอาเครื่องนี้ตัดเนาะ
อืม ไฟเบอร์
นี่
เล็ก
ตัดผ่าครึ่ง แบ่งครึ่ง
นี่ไงที่หลบฝนหลบแดด
อิฐอันนี้สวยมากเลย เห็นที่ร้านวัสดุก่อสร้างเห็นตอนแรกก็ชอบเลยแต่ไม่กล้าถาม
ทำไม
กลัวมันแพง
อืม ราคาก็เกินอิฐธรรมดานิดหน่อย
ตอนแรกพี่คิดว่าก้อนหนึ่งยี่สิบห้าบาทพี่คิดเอาเอง
แต่ว่าถ้าหลายก้อนก็แพง อ่า
คิดว่าไม่สิบแปดบาทก็ยี่สิบห้าบาท
มีการคิด
คุณแม่อะไรนะชื่อแกอ่ะ
สวยนะปอนเนาะ เธออยากได้ไหม
อยากได้แต่ไม่มีเงินทำ
ฉันอยากได้นะ
อืม
บ้านในฝันนะปอนเธอรู้หรือเปล่า บ้านในฝันพี่นะเท่านี้
แล้วแล้วทำไมทำใหญ่อ่ะ
แต่บ้านที่ บ้านที่พี่ทำอยู่นะมันบ้านเกินฝัน
อ๋อเกินฝันคืออยากได้บ้านในฝันสามีใจดีทำให้เกินฝันไปเลย
อืม เท่านี้ <laughs> อันนั้นน่ะมันบ้านเกินฝัน
อืม
นี่บ้านในฝันพี่เท่านี้ก็พออยู่สองคนกับนาย
หนูน่ะไม่ชอบบ้านหลังใหญ่มากนะคือเราไม่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านไง
แต่
ทำความสะอาด
แต่อันนั้นน่ะ
ไม่มีเวลาทำความสะอาดใหญ่หลังใหญ่อะ
บ้านเกินฝันนะจ๊ะ อันนี้บ้านในฝันนี่แหละ
แต่พูดถึงอนาคตถ้าเรามีลูกหลานอะไรเงี้ยเยอะก็ หลังใหญ่อะดีสุด
นี่แหละ บ้านในฝันพี่
เผื่อแบบว่าบั้นปลายชีวิตพ่อแม่อยู่กับเราอะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องขออะไรเพิ่มเนาะหลังใหญ่นะ
ในอนาคต พี่ไม่มีพ่อแม่แล้ว
อ้าว ไม่เป็นไรหรอกเจ้ามีลูกอยู่เผื่อลูกมีเขยมีสะใภ้ก็เต็มบ้าน
มีลูกคนเดียว อันนี้บ้านในฝัน
ช่างทีมนี้นี่ แดดก็ตากฝนก็ตาก
อืมเขาเป็นทีมช่างไง
ถ้าฝนไม่ตกแรงจริงนะวิ่งเข้าร่มนะเนี่ย เขาเป็น มืออาชีพมาก เราก็เป็นมืออาชีพเหมือนกัน
เราก็ตากแดดเหมือนกันแหละปอน
ใช่
ถ้าพี่มีตังค์พี่จะทำเท่านี้แหละ
เหรอ
อืม
อันนี้หมดประมาณเท่าไหร่นะอีกนะ ได้คิดว่าเท่าไหร่
ไม่รู้ ก็อิฐก็ไม่แพงหรอก
เป็นเท่าไหร่นะสองพันแล้ววันนั้นเขามาส่ง วันที่เราไปถ่าย
สองพันก็ก้อนละเก้าบาท ก็ไม่เท่าไหร่เอง เนี่ย นี่แหละบ้านในฝันของพี่ เท่านี้เลย
ซื้อต่อแกเลยไหม
ฮะ
ซื้อต่อเลยไหมเอาหลังนี้เลยไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ทำไมอ่ะ
เขาไม่ขาย
อืม มีการเคาะดูด้วยนะว่ามันแน่นหนาหรือเปล่า ดูไปดูมาสวยนะ สวยขึ้นเรื่อยๆนะ
สวย เดี๋ยวยิ่งมุงหลังคายิ่งสวยปอน
เอาไว้แบบขายของฝากอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเนาะ ของที่ระลึกของฝากกระจุกกระจิก จุ๋มจิ๋มอะไรเงี้ย
บ้านในฝันของพี่เท่านี้ บ้านที่มีอยู่คือบ้านเกินฝัน
อืมเราต้องเก็บบ้าน
<laughs>
บ้านในฝันตาม
พี่ต้องเก็บตังค์แล้วพี่ก็ทำบ้านในฝันให้ได้ปอน
จะเอากี่หลังเนี่ย
อ้าว ก็เก็บตังค์ซื้อที่
อ่า
แล้วก็ทำบ้านไง
อืม
อันนั้นน่ะ
จะซื้อที่อีกแล้วเหรอ
อันนั้นน่ะไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของอนาคต
อืม อืมอ๋อ
เผื่อ เผื่อ
เผื่อว่านะคะ
อืม เผื่อว่ามีบุญ
อ่ะน้องปอนก็จะเก็บเงินบ้างนะคะทุกคน เผื่อว่าจะมีบ้านในฝันแบบนี้บ้างนะ
เออ เธอก็ต้องเก็บตังค์ซื้อที่ก่อน
โอ้ที่
ซื้อที่แล้วก็ทำบ้าน
หนูคงไม่มีปัญญาซื้อที่หรอกหนูว่านะ
<laughs> อ้าวเราก็ไม่ต้องซื้อเยอะไง
เอาก็
ซื้อพอปลูกเท่านี้
เก็บไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
อาจจะอีกสิบปีข้างหน้า ยี่สิบปีข้างหน้าก็ไม่เป็นไร
อืม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
โอเคค่ะทุกคน บ้าน